พลาซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บ ซ่าโอ้โหวันนี้ฮะเฮ้ยคุณแพมนี่น่าตกใจ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ว่าใครสวยๆมายืนอยู่ข้างๆผมเนี่ยวันนี้
โอ้โฮวันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวพาไปเลี้ยงค่ะ
ทุกอย่างน่ารักที่สุด
โอ้โฮ
ก่อนอื่นเลยครับวันนี้ไทยซ่าของเราครับจะพาคุณผู้ชมท่านครับไปทานบุฟเฟ่เงาะ
อืม โอ้
อร่อยได้ทั้งวันอิ่มไม่อั้น50 บาทจะเป็นที่ไหนรอชมครับส่วนด้านหน้าของเราครับใครที่รอสินค้าจากโครงการหลวงที่วันนี้จัดมามากกว่า
ค่ะ อืม
3,000 รายการทั้งผักสดทั้งผลไม้สดและสินค้าอื่นอีกมากมายกลับมาแล้วครับจะเป็นที่ไหนและเมื่อไหร่ไปแซ่บเลยครับ
เยอะ อา
ไทยแซ่บ ส่งตรงสินค้าจากยอดดอยสู่ใจกลางเมืองกับงานโครงการหลวง 56 ภายใต้แนวคิดน้ำพระราชหฤทัยจากฟ้าสู่มหานคร ที่เตรียมจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 12 สิงหาคมนี้ ทั่วพื้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ งานนี้งานเดียวคัดสรรและรวบรวมผลิตภัณฑ์คุณภาพจากโครงการหลวงกว่า 3,000 รายการ ส่งตรงจากยอดดอยมาให้ช็อปตลอด 12 วันเต็ม ไม่ว่าจะเป็นผักสดๆปลอดสาร ผลไม้หลากหลายชนิด และผลิตภัณฑ์มูลนิธิโครงการหลวงอีกมากมาย แต่ถ้าใครเป็นสายชิม ยังมีเมนูสุดพิเศษพร้อมทาน ทั้งอาหารและเครื่องดื่มจาก 7 ครัวโครงการหลวงอีกด้วย และงานนี้จะมีอะไรน่าชิมน่าช็อปอีกบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับดร.ณรงค์ชัยพิพัฒนวงศ์กรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงค่ะสวัสดี
สวัสดีครับดร. คร
สวัสดีครับ
ค่
ับ
สวัสดีครับ
ะ
ดร.
สวัสดีครับ
ถามก่อนเลยว่าคอนเซปต์โครงการหลวง
ครับผม
อืม
56มันมีอะไรพิเศษบ้างในครั้งนี้
ปีนี้เป็นปีที่ 56 ของโครงการหลวงนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็ใช้คอนเซปต์ว่าเป็นน้ำพระราชหฤทัย
อืม
นะครับจากฟ้าสู่มหานครนะครับ
อ๋อ
ก็เราจะสืบสานนะครับเป็นพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9
ครับ
ค่ะ
นะครับที่ทรงตั้งโครงการหลวงมา 56 ปีแล้วนะครับเราก็มีกิจกรรมมี
อืม
พืชผลสินค้ามากมาย
สินค้าพืชผล
ค่ะ
นะครับที่อยากจะมาโชว์ในงานนี้
อืม
อืม
แล้วก็ไฮไลท์ของงานนะครับ
โอ้ ครับ
ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของกาแฟ
นี่เลย
เริ่มต้นเลยคือ
นะครับเริ่มต้น
ค่ะ
กาแฟ
จากกาแฟก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยก็ทรงให้ริเริ่มในเรื่องของกาแฟมา 40 กว่าปีก่อนแล้ว
อา
นะครับแล้วก็เป็นกาแฟที่เราปลูกที่ดอยอินทนนท์
ค่
ครับ
นะครับและปัจจุบันก็เป็นพืชเศรษฐกิจให้กับชาวเขา
ะ ค่ะ
ได้ปลูกแล้วก็สร้างรายได้ได้อย่างหลากหลาย
โอ
นี
นะครับและปั
่
้
จจุบันเราก็มีผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากกาแฟมากมายเ
ครับ
ค่ะ
พราะเรามีหลายหลายดอยที่ระดับความสูงแตกต่างกัน
อืม ครับ
นะครับเพราะมันก็ทำให้เราสามารถทำกาแฟได้หลากหลาย
อืม เนี่ยหลากหลายมากเลยนะคะ
ครับผมนะครับในการทำเป็นกาแฟสมัยใหม่
มีทุกประเภทเลยอะ
อ
ทั้งแบบ
นะจะ
า
แคปซูลแบบดริปแบบมีหมด
มีคั่วเข้มคั่วกลางได้หมดเลยครับ
โอ
โอ้โฮ
นะครับปัจจุบันนะครั้บ
แล้วที่สำคัญแพ็กเกจคือ
ใช
แพ็กเกจสวยมากครับผมแพ็กเกจ
ดี่มาก
เป็น
สวยมาก
สวยมาก
ของขวัญได้เลยอะ
ครับผม
อืม
เนาะโอ้สวยจริงๆค่ะ
ครับ
นี่เป็นกาแฟที่มีทุกรูปแบบสามารถลองดูได้นะครับมากันต่อเลย
ครับผมครับ
ค่ะ
นี่คือสินค้าจากอะไรครับ
เป็นเขาเรียกเอนเดอร์ไวท์ก็เป็นพืชชนิดหนึ่งที่พระบาท สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ได้พระราชทานให้กับโครงการหลวงเมื่อ
อา
อืม
3-4 ปีก่อนนะครับแล้วเราก็
โอ้โฮ
เอาเข้าห้องแลบห้องทิชชูเพื่อผลิตต้นเนื้อเยื่อปลอดโรค
อ
นะครับและ
ครับ
า
ปัจจุบันเราก็ขยายสู่ใน เป็นโรงเรือนนะครับ
ค่ะ
อืม
เป็นต้นเป็นต้นแล้วก็สามารถออกดอกได้ ปัจจุบันเราก็มาทำแปรรูปเป็นเครื่องสำอาง
อ๋อ
ค่
อ๋อ
มากมายเลยนะครับ
ะ ซึ่งมีให้เลือกหลายแบบเลยใช่ไหมคะ
ซึ่งมีให้เลือกหลายแบบนะครับว่าจะเป็น body lotion ก็
อ
ครับ
ดีนะครับผลิตภัณฑ์ได้หลายหลากหลาย
า สลับผิวหน้าก็มีเช่นเดียวกันโอ้น่าสนใจเลย
ได้มีหมดเลยครับนะครับก็เน้นไปทางด้านเครื่องสำอาง
นี่
นะครับ
ก็คือมีหมดเลย
ค่ะ
ครับก็เป็น
นี่
นะครับ
ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ
ค่ะ
นี่ดีทั้งนั้นเลยนะครับ
นะครับ
อันนี้คือในส่วนของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง
อืม
ครับผม
แต่ว่าทางด้านนี้นะคะเขายังมีเป็นเสื้อผ้าด้วยนะ
ครับ
อืม
ที่เห็นว่าเป็นเสื้อผ้านี่ก็อาจจะทันสมัยมากขึ้นนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ อ
ครับ
ก็เป็นพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9นะครับ
า ค่ะ อืม
ครับ
พระพันปีหลวงก็ทรงให้เรา ปลูกต้นกัญชง
อืม
ค่ะ
นะครับที่ชาวบ้านเขาปลูกกันอยู่แล้วชาวเขาปลูกอยู่แล้วแล้วเขาถักทอเป็นเสื้อผ้าเขาอยู่แล้ว
ครับ
อ
ทันสมัยด้วยนะ
เพราะนั้นก็ทำให้ทันสมัยมากขึ้นเรา
า
อืม
ก็อาจจะผสมฝ้ายผสม
อ๋อ
วัตถุดิบเข้าไปเพิ่มเติมให้มัน
เพิ่มให้มีความนิ่ม
ให้นิ่มมากขึ้นแล้วก็ใ
ใส่สบายมาก
อืม
ห้มีหลากหลายสีสันมากขึ้น
ขึ้น
แต่แบบเนี้ยยิ่งซักจะบอกว่ายิ่งนุ่มแล้วยิ่งสวย
นี่ ใช่
และใส่สบาย
ด้วยนะค่ะ
แล้วก็ทันสมัยด้วย
ครับผม
อาเหมาะกับอากาศ
วัยเราเนี่ยใส่ได้สบาย
ใช่ไหมอันเนี้ยเหมาะกับป๊อปปี้เดี๋ยวซื้อให้นะวันนี้ปากหวาน <chuckles> เฮ้
ถูกต้อง โอ๊ยขอบคุณครับข้างๆก็คือเดี๋ยวซื้อให้คุณแพมเหมือนกันนะนี่ถัดมานี่เลยครับชา
ย ค่ะ
ตอนนี้ต้องเครื่องดื่มสุขภาพเนี่ยนะครับเพื่อสุขภาพเนี่ยกำลังมาแรง
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับในปัจจุบันเนี่ยเพราะฉะนั้นในส่วนของโครงการหลวงเองเนี่ยเราก็ปลูกชาบนดอยเนี่ยเราปลูกกันมาหลายสิบปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
และเป็นชาบนที่สูงเป็นชาอูหลงก็ดี
อืม
โอ
ครับ
ชาอาสัมก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็นำมาผลิตนำมาแปรรูป
้
ครับ
นะครับแล้วก็ให้มันมีความหลากหลายในเรื่องของ
ค่ะ
อืม
แพคเกจจิ้งให้มัน
ค่ะ
สวยจริง
สวยงามมากขึ้น
แล้วในเรื่องของกลิ่นด้วยไหมคะ
สวยมาก
ครับ
เห็นว่ามีเป็นกลิ่น
อืม
Mango ด้วยใช่ไหมคะ
เรามี
วาไรตีมากขึ้น
มะม่วงเราก็ปลูกเองนะครับโครงการหลวงเพราะนั้นเราก็เอามะม่วงกับสตรอเบอรี่เนี่ยมาผสมแล้วก็มีในส่วนของชาเข้ามามันก็เป็นชารสชาติใหม่ๆที่ตรงตามวัตถุประสงค์ตรงตามที่
อา โอ้โฮ
ผู้บริโภครุ่นใหม่เนี่ย
ตาม
ผู้บริโภครุ่น
นี่
นะต้องการ
ใหม่เขาต้องการ
อยาก
ใช
ใช่ไหมคะ
ทานชากลิ่นใหม่ๆดู
เพื่อสุขภาพ
อ
บ้างนี่เห็น
ใช่ฮะน
า
ไหมครับ
อกจากชาจีนแบบสมัยก่อนที่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราบริโภคอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้เราก็มีชาที่ทันสมัยหลากหลายแล้ว
ค่ะ
และ
ก็มีแพคเกจจิ้งที่มากมาย
สวยจริง
นะครับให้เลือกเป็นของขวัญได้
อืม
เพราะว่า
โดยเฉพาะยิ่งจะใกล้วันแม่พอดี
นี
อา
นะครับใช่ไหมฮะวันที่ 12 สิงหา
ต้องซื้อให้คุณพ่อเพราะช่วง
ใช่อ้าว
ครับ
นี้คุณพ่อผมก็คือไหว้คุณแม่อยู่
ครับ
พ่อก็จะซื้อให้คุณแม่อีกทีหนึ่ง
ครับ
<chuckles>
เนี่ยนะ
ผม
เออ
ชานี้สวยจริงแพ็กเกจเขาก็ดีด้วยแต่ว่าโครงการหลวงขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องผักและผลไม้
เนาะ
ครับ
เออ
มาที่เรื่องของผักบ้างดีกว่าครับ
ผักผลไม้ของเราเนี่ยนะครับเราก็ยังมีความต่อเนื่องอยู่เรามีงานวิจัยเพราะฉะนั้นเราแต่ละปีเนี่ยเราก็จะได้พืชพันธุ์ต่างๆออกมา
ค่ะ อืม
อืม
มากมาย
สวยมากเลยอะ
นะครับ พืชผักต่างๆผลไม้ต่างๆนะครับพืชไร่เราก็มีมากมายนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเช่นในปีนี้เนี่ยเราก็จะมีข้าวโพดหวาน2สี
เออ ค่ะ อ
อืม
นะครับเรามี
า มัน
ฝรั่งไส้แดง
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเนื้อสีชมพูเนี่ยฝรั่งพันธุ์ใหม่ของเรานะครับอันนี้เป็นพันธุ์ของโครงการหลวงเองความจริงเราทำสายพันธุ์มาเกือบ10
อ๋อ
ปีแล้ว
โอ
โอ้โฮ
นะครับปี้นี้ก็เป็นปีแรกที่จะออกเผยแพร่
ให้คนได้ลอง
นะครับ รสชาติหวานอมเปรี้ยวอร่อยมาก
อื้อฮื
นี่
นะครับเรามีมะเดื่อฝรั่ง
อ นี่
เออ
นะครับก็เป็นผลไม้ทรงโปรดของรัชกาลที่
ไง ค่ะ
9นะครับที่ท่านทรงโปรดมาแล้วก็ในส่วนของมะเดื่อฝรั่งตอนนี้เราก็ผลิตได้เยอะแล้วก็มีการแพร่กระจายไปเรามีกระหล่ำดอก
นี่
ก่อนจะไปกะหล่ำ
กะหล่ำเหรอ
นะ
แป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
อ้าวนี่ไม่ใช่บรอกโคลีเหรอครับ
ได้ครับยินดี
ดอกเตอร์ขาตัวองุ่นน่ะ
อ๋อองุ่น
คือแบบน่ากินมากคือองุ่นอะไรคะเออ
ลูกใหญ่ลูกใหญ่อันนี้ฟูจิมิโนรินะครับเป็นพันธุ์ของญี่ปุ่น
อา
แต่เอามาปลูกที่นี่ได้แล้ว
ที่เป็นองุ่น ปลูกได้แล้วบนที่สูงนะครับ
เหรอ
ต้องระดับพันเมตรขึ้นไปนะครับถึงจะปลูก
โอ
นี่
ได้เพ้ราะเขาต้องการอากาศเย็นเวลาทานก็ปอกเปลือกออกแล้วก็ทานเนื้อข้างใน
ค่ะ
ฮะองุ่นต้องปอกเปลือกด้วยเหรอครับ
นะครับอันนี้ ต้องเปลือกฮะทานแบบญี่ปุ่นเลยครับเพราะเป็นพันธุ์ของญี่ปุ่น
เหรอ
แบบคนญี่ปุ่นเลย
ตอนนี้เราปลูก
เออ
แต่ปลูกที่ไทยได้แล้วอะ Amazing
ได้แล้ว ครับ
น่า
มาก
ลูกเนื้อเยอะมาก
สนใจมากเลยอะไปลองได้ใน
อืม
ครับ
งานนี้
ค่ะ
ผมเรามีกระหล่ำดอกหลากสีนะครับ
นะครับ อืม
มีทั้งสีเขียวสีม่วงสีเหลืองนะครับที่จะมา
ครับ อืม
อืม
ในงานนี้นะครับ
ค่ะ
หลากหลายเลย
และเป็นไฮไลท์ของเราก็คือมะเขือเทศ
อันนี้คืออะไรครับ อาไม่ใช่องุ่นเหรอครับนั่นน่ะ
มะเขือเทศมะเขือเทศครับไม่ใ
มันคือมะเขือเทศ
ผม
ช่ Shine Muscat
อ๋อมะเขือเทศสีเขียว
นะครับไม่ใช่ Shine Muscat อันนั้นเป็นมะเขือเทศ
เออ
ผมนึกว่าองุ่นเหรอครับอามันเป็นยังไงทำไมถึงเป็นสี
อาลองชิมซิ
ลองทานดูนะครับลองทานดู
นี้ได้ครับอาเดี๋ยวผมลองด้วยครับระหว่างนี้
เพราะปกติอะ
เพราะบางทีคนเขาไม่ชอบกลิ่นมะเขือเทศ
ที่สีแดงใช่ไหมคะแต่ว่าสีเขียวมัน
ที่สีแดงนะครับอันนี้จะไม่มีกลิ่น
เหรอ
นะครับและรสชาติเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม
อืม
คือจริงๆอะมันมีขายที่ต่างประเทศด้วยนะแต่ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้ที่ไทยก็มีสีเขียวแล้วเหมือนกันเป็นยังไง
ก็เป็นองุ่นสีเขียว เราปลูกได้หมดแล้วครับ
หวานอมเปรี้ยว
อ๋อ
แล้วก็มีความแบบมันเป็นมะเขือเทศที่กลิ่นมะเขือเทศจะไม่แรงคนที่ไม่ชอบทานมะเขือเทศผมอยากให้คุณลองอันนี้
เออ
ครับ
กลิ่นเขาดีมาก
สีเขียวเรามักจะกลัวว่ามันจะเหม็นเขียวแต่อันนี้ไม่
ไม่เลย
อันนี้ไม่เลยครับ
เลย
ไม่มีความเหม็นเขียวเลย
ไม่ครับไม่มีครับ
เออ
อร่อยสดชื่นด้วย
รสชาติหวานอร่อยครับ
อะ
อืมอาเรื่องของผักผลไม้แล้วมาต่อที่อาหารคาวกันบ้างดีกว่าครับ
อืม ค่ะ
ศูนย์โครงการหลวงเนี่ยเรามีชื่อนะครับแม่ครัวเรา มีทักษะในการทำอาหารได้หลากหลายเพราะฉะนั้น
อืม
เราก็จะมีผลิตภัณฑ์อาหารที่อยากจะมาโชว์
อืม
นะครับเหมือนทุกปีเราจะมีร้านของโครงการหลวงเองแล้วมีที่นั่งให้ชิมด้วยให้
ค่ะ
มีเลย
โอ้โฮ
ทานด้วย
สบาย
สั่ง
นะครับ
เลย
ปุ๊บทานได้เลย
ทานได้เลยอย่างเช่นขนมจีบนะเราก็มีขนมจีบไส้เห็ดหอมนะครับไส้
เออ
อ๋อ
เห็ดหอมกับข้าวโพดหวานสองสีผสมกัน
สายเฮลทีมาก
ครับ
นะครับพิซซ่าหน้าเห็ดหอม
พิซซา
อืม
อย่างนี้เป็นต้นมีหลากหลาย
นี่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มี ข้าวซอยปลาเท้าขนมจีนปลาเท้าก็มีนะครับมี
ข้าวซอย
มีของ
นี่
หลากหลายครับ
แซ่บด้วยนะจ๊ะ
ก็คือมีมากมายเลยสามารถไป
ของหวานมีมากมายครับ
เออ
ลองได้รวมถึง
ได้เลยครับ
ค่ะ
ของหวาน
ของหว
นี่ไง
นี่ก็ไฮไลท์เหมือนกัน
านตอนนี้เราก็พัฒนาเยอะนะครับถ้าจะทานเป็นเซตเลยก็ได้นะครับ
ครับ อืม
หรือทานเป็นชิ้นๆก็ได้
อืม
afternoon tea เราเรียก afternoon tea นะครับและตรงนี้
มีครบ
ค่ะ
เนี่ยเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวงทั้งหมดเลยนะครับที่จะมาทำเป็นอาหารในชุดนี้
นี่ แหมแบบอลังการสามารถสั่งแล้วก็ทานที่งานได้เลยเหมือนกันรวมถึง
นะครับ ครับ
สินค้าทาง
เครื่องดื่มเครื่องดื่มนิดหนึ่งครับเครื่องดื่มเรามีน้ำกุหลา
เอามีเครื่องดื่มด้วย
เป็นน้ำกุหลาบ
บอินทรีย์นะครับน้ำแบล็คเบอร์รี่แล้วก็น้ำแร่ธรรมชาตินะครับ
นี
อืม่ใช่ไหมรวมถึงทั้งของหวานแล้วก็ยังมีชีวภาพอันนั้นคืออะไรครับ
เรามีชีวพันธุ์
ชีวพันธุ์อืม
ก็คือสารที่ไม่ต้องใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูของพืช
อา ค่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นโครงการหลวงเนี่ยเราก็ทำได้เยอะมากตอนนี้ปีนี้เราก็จะมีจำหน่าย
ะ นี่
ในงานด้วย
ค่ะ
นะครับท่านที่ไม่ต้องใช้สารเคมีเลยตอนนี้
ทั้งหมดทั้งมวล
อืม
3,000 รายการงานจัดที่ไหนและวันไหนครับ
วัน ที่1ถึง12 สิงหาคมนะครับที่
ค่ะ
อืม
ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
วัน
อืม
ก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ไปเยี่ยมชมนะครับให้กำลังใจกับพวกเรานะครับชาวโครงการหลวงที่อพยพ
ศุกร์นี้แล้ว
มาจากบนดอยเลยนะครับแล้วมาขาย
อืม
ค่ะ
กันอย่างอลังการในงานนี้ครับ
ไปกันเยอะๆเพราะว่ามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ขอบคุณดรมากๆนะ
ครับผม ครับผม ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ผมยินดีครับ
มากเลยค
ขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
่ะ
ส่วนช่วงหน้าครับใครที่รอช็อปติ๋มปลาสลิดฮะมีโปรดีๆมาฝากครับรวมถึงไทซ่าพาไปทานบุฟเฟ่ต์เงาะเป็นยังไงพักสักครู่ครับ
อืม
พลาซ่า
ส่วนวันนี้ค่ะใครชอบกินเงาะมีบุฟเฟต์เงาะค่ะไม่จำกัดเวลากินแบบยาวๆไปเลยค่ะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ไทยซ่า ไทยซ่าวันนี้พาไปเที่ยวกันที่ถ้ำนาคี ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดนครพนมค่ะ อีกหนึ่งเส้นทางท่องเที่ยวที่สายธรรมชาติชอบเดินป่าปีนเขา หรือนักท่องเที่ยวสายมูที่มีความเชื่อเรื่องของพญานาค นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวมาขอพร จากจุดที่ตั้งอุทยานแห่งชาติภูลังกา เดินเท้าขึ้นไปประมาณ 2 กิโลเมตรตลอดเส้นทางจะได้ชมความสวยงามของธรรมชาติ และตื่นตากับหินภูเขารูปร่างคล้ายเกล็ดงู และไฮไลท์ก็คือหินธรรมชาติคล้ายพญานาคเก้าเศียรตรงนี้ค่ะ และเมื่อเดินขึ้นถึงบนยอดผานาคี จะได้ชมธรรมชาติแบบ 360 องศา และในเส้นทางเดียวกันนี้ ยังมีน้ำตกผางอย ลำน้ำที่ไหลลงมาจากยอดเขา ตกผ่านหน้าผาหินสวยงาม รวมถึงยังมีบ่อน้ำชุบตัวพญานาคีที่เชื่อกันว่าถ้าใครได้ลงไปจะมีโชคลาภโชคดี จึงเป็นอีกหนึ่งจุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยว ใครสนใจตามไปเที่ยวกันได้นะคะ ส่วนข่าวนี้คนชอบกินเงาะต้องถูกใจ ในช่วงนี้เป็นฤดูกาลของเงาะของดีตำบลเสี้ยวอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ พาไปชิมแบบยกสวนแต่จ่ายแค่ 50 บาท กันที่สวนเงาะตะเอก ที่ช่วงนี้เขาเปิดสวนให้กินเงาะแบบบุฟเฟ่ต์อิ่มไม่อั้นกินได้ทั้งวันไม่จำกัดเวลา บุฟเฟ่คนละ 50 บาท ซึ่งจุดเด่นของเงาะที่นี่คือความหวานกรอบเนื้อร่อนไม่ติดเมล็ด นอกจากที่สวนเงาะตะเอก ที่บ้านเซียวยังมีสวนเงาะอีกกว่า 90 สวน และตลอดเส้นทางทางหลวงสาย 21 เลยภูเรือ ยังมีร้านค้าชุมชนมากกว่า 40 ร้านค้า ให้คุณผู้ชมอุดหนุนกันอีกด้วย แวะมาชิมแวะมาช็อปกันนะคะ ส่วนข่าวนี้เอาใจสายทอด ใครชอบกินแคบหมูกรอบๆ หนังไก่ทอดหอมๆ ไปกันเลยค่ะที่ชุมชนบ้านดอนกรูด ตั้งอยู่ที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ชุมชนเล็กๆ แห่งนี้รวมกลุ่มชาวบ้านกว่า 20 ครัวเรือน ประกอบอาชีพทำแคบหมูและกากไก่กรอบ ส่งขายทั่วประเทศมานานกว่า 30 ปี ได้รับความนิยมจากลูกค้า ทั้งขาจรขาประจำ สร้างรายได้เข้าชุมชนถึงเดือนละกว่า 6 ล้านบาท ใครสนใจอยากชิม อยากอุดหนุนหรือซื้อไปสร้างรายได้ ติดต่อไปได้เลยนะคะ ปิดท้ายวันนี้เอาใจสายอาร์ต ชวนมาชมงานศิลป์ขนมไทยใจฟู นิทรรศการสุดสร้างสรรค์ ผลงานการออกแบบของน้องๆนิสิตชั้นปี 1 คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬากันที่สยามสเคปชั้น 2 สยามสแควร์ค่ะ นิทรรศการที่น่ารักจนใจฟู เพราะน้องๆเขาหยิบเอาขนมไทยที่ทุกคนคุ้นเคยกว่า 20 เมนู อย่างขนมดอกจอก ขนมปุยฝ้ายและขนมตาล มาออกแบบให้เป็นเบาะ bean bag หน้าตาน่ารักแบบนี้ค่ะ ใครดูแล้วอยากชมผลงานน้องๆอย่างใกล้ชิด ขอเปิดให้ชมแล้ววันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะส่วนช่วงนี้ค่ะใกล้เข้าพรรษาแล้วนะคะสสสเลยชวนตั้งสติงดเหล้าเข้าพรรษาสมองได้ฟื้นฟูในช่วงเข้าพรรษาปีนี้นะคะสสสอยากชวนทุกคนค่ะโดยเฉพาะสายดื่มทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสายดื่มหนักหรือสายปาร์ตี้หันมาชวนตัวเองตั้งสติงดเหล้าสัก3เดือนนะคะเพราะรู้ไหมคะว่าเพียงแค่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ถึงครึ่งนาทีสมองของเราก็เริ่มถูกทำลาย
ครับ อืม
สติและการรับรู้ลดลงและหากดื่มต่อเนื่องสมองจะหดตัวความจำแย่ลงการควบคุมอารมณ์ก็จะแย่ตามแต่แค่หยุดดื่มร่างกายดีขึ้นทันทีเลยค่ะ
ครับ ใช่แล้วล่ะครับ ในสัปดาห์แรกนะครับ การนอนหลับจะดีขึ้น สมาธิดีขึ้นครับ
อืม
และถ้างดเหล้าได้ 3 เดือน
อ่ะ
สมองจะเริ่มฟื้นความจำดียิ่งขึ้นไปอีกครับ
ค่ะ
อารมณ์ก็จะสดใสอีกครั้งหนึ่ง ถ้าตั้งใจแล้วเนี่ย แต่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ สสส
อืม
มีตัวช่วยครับ เช่น สถานพยาบาลใกล้บ้าน หรือโทร 1413 สายด่วนเลิกเหล้าครับ หรือลองใช้ LINE น้องตั้งใจกับแอป Persona Health ที่ช่วยให้คุณเลิกดื่มแบบใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงเลย
อืม
งดเหล้าเข้าพรรษาคุณทำได้ เลิกเหล้าโทร 1413 ครับ นี่น่าสนใจมากๆ
นี่
ตอนนี้ฮะพี่ๆข่าวสามสีมารอแล้ว โอ้นางสวยเชียวละ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
เรียบร้อยสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรบ้างครับ
ะ
ะ
เนี่ย
ก็อัปเดตสถานการณ์ที่
ก็เป็นเรื่องราว
ครับ
ชายแดนตอนนี้นะคะ ว่าเราจะสามารถส่งความช่วยเหลืออะไรยังไงได้บ้างค่ะ
เป็นกำลังใจให้เลยนะครับนะ
อืม
ค่ะ
ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนวันนี้ฮะละครต้องติดตามเลย เย็นนี้สามสาวโคกอีแลงครับ และค่ำคืนนี้นับ 8 ครับ
ค่ะส่วนวันนี้ค่ะหมดเวลาของเราแล้วค่ะพวกเราแซ่บพาซาสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
พลาซ่า